อีฟพุทธิดาโพสต์เล่าเรื่องน้องมีบุญโต้กลับคนเมนลูกเราไม่น่ารักกับทุกคน งานนี้ทำเอาหัวอกเป็นแม่อย่างอีฟพุทธิดาศิรฉายาไม่โอเคมากๆหลังจากที่พาลูกชายคนโต น้องมีบุญไปโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ชื่อดังในห้างแห่งหนึ่ง แล้วเกิดร้องไห้งอแงจนถูกครู reception มาตะคอกใส่ลูก เรื่องนี้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายและหนึ่งในนั้นมีคนคอมเมนต์ว่า ลูกของเราไม่ได้น่ารักกับทุกคนถ้าลูกไม่พร้อมและจัดการกับลูกไม่ได้ควรแยกไปหาที่สงบสงบ คุยกันเองบางทีการร้องไห้ไม่หยุดมันส่งเสียงรบกวนสมาธิในการเรียนของคนอื่น ทางด้านอีฟพุทธิดาก็ได้เข้าไปตอบกลับเช่นกันว่าก็แค่ไม่ควรมาตะคอกเด็กค่ะ จะแจ้งผู้ใหญ่จะตำหนิหรือบอกกล่าวพูดกันแบบผู้ใหญ่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ขอให้ลูกหลานคุณไม่ต้องเจอคนที่ไม่รู้จักกันมาตะคอกใส่แบบนี้เพราะมันไม่โอเค ยิ่งอาชีพที่ต้องรับมือกับเด็กก็ควรมีวิธีแบบมืออาชีพและจิตใจที่เมตตาค่ะ ขณะที่สามีต้นเติมศักดิ์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ทันทีว่าลูกใครๆก็รักดีนะผมไม่อยู่ หนูเล็กเข้าใจมากค่ะพี่ล่าสุดไปเรียนศิลปะที่เดอะพรอมนาดมาครูสอนแย่มากไม่มีภาวะการเป็นครูเลย เสียดายเงินเสนาลิงสรุปคนครูสู้กันต่อไป ทนายนิด้าถ้าดุลูกพี่แบบนี้ได้ทะเลาะแน่นอน